สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรากับปุกปุยนะ อยู่ในบ้านนะ วันนี้ เราอะไม่ได้ออกไปไหนเลย เมื่อวานก็ออกไปเล่นกันแล้วอะแต่วันนี้ล่ะอยู่ในบ้านกัน เธอมาดูบ้านเราสิ บ้านเราอะเนาะ มีอาหารด้วยนะ มีคอนโดด้วย มีอ่างอาบน้ำด้วยนะ อ่างอาบน้ำบ้านเราอะเป็นทราย แต่วันนี้ออโต้อะ ไปซื้อทรายอาบน้ำให้เราเป็นสีดำอ่ะ ฮะ ไม่เข้าใจออโต้เลย ปกติเราอ่ะจะใช้ทรายอาบน้ำสีขาวอ่ะ ออโต้ ซื้อทรายสีดำมาให้เรา เอ๊ะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกน่ะนั่นเห็นไหมยังมาจับเราอีกอ่ะออโต้อ่ะ ทรายสีดำก็ได้ก็อาบสะอาดเหมือนกันแหละ บ้านเราอะนะมีที่ให้อาหารนะที่ออโต้ให้เราอ่ะ2ที่เลยมีข้างล่างแล้วก็ตรงข้างบนอ่ะตรงคอนโดตรงข้างบนเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็แฟนเรานะชื่อปุกปุยส่วนเราอะนะ ออโต้ยังไม่ตั้งชื่อให้เลย ตอนแรกก็ว่าชื่อดังโง่อ้าว แต่เราเป็นชื่อเป็นผู้ชายนะ จะมาชื่อดังโง่ไม่ได้ ตอนนี้ออโต้ก็เลยไม่ตั้งชื่อให้เราเรียกแต่อาจุจบน้ำน่ารักน้องน่ารักอย่างเงี้ยยังไม่มีชื่อให้เราเลยเดี๋ยวเราจะบอกเพื่อนๆนะว่า ออโต้เขาตั้งชื่ออะไรให้เรา รอดูล่ะ บ้านเรา บ้านเรา มีห้องข้างล่างด้วยนะ นี่ไงนี่ไงนี่แฟนเราชื่อนางปุกปุยนางปุกปุยแสนน่ารักกล่องปี พี่รักปุกปุย ออโต้นะให้อาหารเราด้วยวันนี้เป็น ดอกต้นสนนะแล้วก็มีหนอนนก มี หลากหลายธัญพืชด้วยนะ แฟนเราอ่ะจะบอกอะไร เขาอ่ะชอบอาบน้ำที่สุดเลย เผลอไปไม่ได้เลยนะ ลงอ่างทรายตลอดเลยแหละ ไม่รู้ชอบอะไรก็แฟนเขาเป็นผู้หญิงเนาะเขาก็รักสะอาดแหละ โอ้อาหารอย่ามาแอบดูอาหารเรานะอาหารเราออโต้ยังไม่ให้เลยอ่ะให้แต่ถาดข้างล่างบนคอนโดออโต้บอกว่าอุ๊ย เราอ่ะจะแอบหนี ก็เลยไม่ให้ข้างบนอีกสักพักหนึ่งคงจะให้แหละเราก็รอนะรอออโต้ให้อาหารข้างบนด้วยอ่ะอุ๊ยอยู่ข้างนอกมีอะไรไหมนะข้างนอกมีอะไรไหมนะวันนี้ไม่ได้ออกข้างนอกเลยออโต้ใจร้ายไม่ยอมพาเราออกไปเล่นข้างนอกเลยเราก็อยากดูทีวีนั่งจิบน้ำหวานดูทีวีกับออโต้มั่งอ่ะ ออโต้ไม่ยอมให้เราไปอยู่ข้างนอกเลยอันเนี้ย เดี๋ยวเราจะแอบไปบอกน้องอะตอมดีกว่า ว่าน้องอะตอมพาผมออกไปข้างนอกหน่อย ผมอยากดูทีวี อยากจิบน้ำหวานกับน้องอะตอมเพราะว่าแอบเห็นน้องอะตอมกินชานมไข่มุกอ่ะ โอ้ยมันน่าอร่อยนะ อันนี้บ้านเรานะส่องจากข้างนอกอ่ะก็จะเลอะๆหน่อยแหละออโต้ไม่ยอมทำความสะอาดไงตื่นเช้ามาก็ไปโรงเรียน มาดูเราแค่แป๊บเดียว แล้วเหลือที่เหลือก็ตอนเย็นโน่นแหละกว่าจะมาให้อาหารกว่าจะมาเล่นกับเราอ่ะเราก็แอบเหงาอยู่แหละ บ้านเราอ่ะเห็นไหมล่ะหน้านุ่มหน้านอนใช่ไหมล่ะโอ้โหปูไปด้วยขี้เลื่อยสีขาวบริสุทธิ์เราเลยชอบชอบมุดเข้าไปในขี้เลื่อยนะเฮ้ย มีความสุขที่สุดเลย <laughs> เราอะนะสวรรค์ของเราเลยแหละอุ้ยใครจะบอกว่ามนุษย์เลี้ยงเราไม่ดีนะแต่เราบอกว่าอาตาอาตามแล้วค่ะคุณแม่อาตาอาตามนะเลี้ยงเราดีมากเลย เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมเราออกมาแล้ว นี่เองมีน้ำให้กินด้วยอุ้ยแอบไปทำอะไรกันเนาะอย่ามาคิดอย่างนี้นะเขาแอบไปนอนเฉยๆแหละก็โอ้โหอยู่ข้างนอกออโต้ตอมก็กลัวไงเนี่ยก็เข้าบ้านไงออกมาแล้วออกมาแล้วเพื่อนๆเห็นอะไรขาวๆตรงนั้นใช่ไหม มันเป็นน้ำนะ จริงๆยายก็อยากได้ชาไข่มุกแหละแต่ต้องให้กินแค่น้ำเปล่า <laughs> อยากได้ชาไข่มุกสักครั้งหนึ่งอ่ะคงจะอร่อยชื่นใจดีจริงๆเลยนะ ไม่เป็นไร อยู่ในบ้านก็สบายดีนะ โอ้โห นี่ไงนี่ไงน้ำอุ้ยยังไม่หิว นี่ไงกินน้ำ เห็นแล้วเราจะกินน้ำให้ดูนะเนี่ยนะเวลาเรากินนะมันก็จะไหลมาจากข้างบนน่ะเอาเพื่อนๆดูนะอาชมอาซูมนิดนึงนะนี่ไงเราจะกินให้ดูมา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  น้ำนะโอ้โหเป็นชาไข่มุก ที่ไหนก็ไม่ได้เนาะออโต้นี่ เฮ้ยน้ำด่างมีประโยชน์แหละออโต้ถึงให้เรากินแต่น้ำเปล่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูคอนโดข้างบนด้วยข้างบนน่ะ แต่ตอนนี้เราก็อยากอาบน้ำแล้วอะ อาบน้ำนิดนึงแล้วกันเนาะ เพื่อนๆเคยเห็นพวกเราอาบน้ำหรือยังแต่อย่าดูเยอะนะเขาอายอะ โอ้โห อาบน้ำทีไรล่ะมีคนมาสอบส่องตลอดเลยโอ้ยลามกอะพวกเธอคิดอะไรอะลามกนะเนี่ย นั่นนี่ไงเราบอกแล้วว่าเราจะพาขึ้นข้างบนไงนี่ไงออโต้ไม่ยอมให้อาหารข้างบนเราเลยออโต้กลัวเราหนีนะสิ แฟนเราก็อาบน้ำใหญ่เลยอ่ะปุ๊กปุ้ยเธออาบน้ำฉันจะดูแลตัวเองเดี๋ยวอาบน้ำไปเลยนะเดี๋ยวเราจะส่องข้างบนให้ ปุกปุ้ยทำอะไรอะ อาบน้ำไงเธอเองอาบน้ำอยู่เนี่ยไม่เห็นหรอโอ้ยสะอาดไหมล่ะสวยปะล่ะเขาน่ะอาบน้ำทุกวันอามนกิ่งไปกิ่งมาเฮ้ยสดชื่นจังเลยไม่เป็นไรหรอกแล้วงั้นเราลงไปเลยดีกว่าใครเธอจะอาบน้ำที่ไหนก็อาบไปเลย เอ๊ะ ไม่อยากจะเฝ้าก็ไม่ต้องเฝ้าแล้ว เราอาบน้ำต่อดีกว่า เฮ้ยเข้าบ้านก็ได้เนาะ เฝ้าเธอนานจังเลยอาบน้ำอะไรไม่มันเอาออโต้ ออโต้มาเล่นกับเราอีกแล้วอ่ะ มาอาบกับเราทำไมมันแคบออกไปเดี๋ยวนี้เลยปุกปุ้ยจะอาบคนเดียวอ่ะปุกปุ้ยจะอาบคนเดียวเราไปก็ได้เธออาบไปเลยทั้งนั้นนะอาบไปเลยเฮ้ยออโต้ขออาหารตรงนี้หน่อยสิออโต้ขออาหารตรงนี้หน่อย ออโต้ได้ยินเราไหมไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้จะเอาเอ้เย่มาแล้วอาหารมาแล้วนี่แหละที่เราชอบอะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะออโต้นะขอบคุณมากเลยเฮ้ยในที่สุดออโต้ก็เอาอาหารมาให้เราข้างบนคอนโดไม่ต้องกลัวเราหนีหรอกเราไม่หนีหรอกนะ ปุกปุ้ยเธอจะทำอะไรอะปุกปุ้ยเธอจะทำอะไร เข้าบ้านนอนนะสิอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยนะโอ้อาบน้ำงั้นเราไปกินอาหารข้างบนคอยแล้วกันนะ เอ้ากินอาหารเหรอ อาหาร เออหิวเหมือนกันนะอาบน้ำเสร็จแต่งเสื้อผ้าเสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จแล้วเรากินอาหารด้วยแล้วกันนะเอ้ยไหนไหนอ่ะโอ้โห ไหนปุกปุ้ยเนี่ยเธอว่าจะมากินอาหารกับเราไงมากินอาหารข้างบนกับเราไงไปอาบน้ำอีกแล้วอ่ะโอ้โหอาบน้ำทั้งวี่ทั้งวันแล้วกิ้งไปกิ้งเอาโอ้ อาบน้ำเธอเนี่ย สกปรกนิดสกปรกหน่อยไม่ได้เลยนะ ไปละ อาบไปคนเดียวแล้วกัน เฝ้าก็ตั้งนานแล้วยังจะอาบอีกเมื่อกี้ก็เข้าบ้านไปแล้วรอบหนึ่งแล้วออกมาอาบน้ำอีก โอ้ เอ้าเธอตัวเองอยู่ไหนอ่ะหายไปไหนอยู่นี่อยู่นี่มาแล้วมาแล้วเรียกทำไมอ่ะเรียกทำไมอาบน้ำด้วยก็ได้เธออ่ะไม่ยอมมาสักทีเฮ้ย ฉันอาบน้ำเป็นเพื่อนเธอตรงนี้ก็ได้นะแต่อยากไปข้างนอกเลยอ่ะอยากไปข้างนอกอ่ะอยากไปดูทีวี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 อยากกินน้ำชาไข่มุกกับอะตอม โอ้ยทำอะไรอ่ะปุกปุ้ยปุกปุ้ยตื่นสิปุกปุ้ยแอบหลับในอ่างเหรอ ปุกปุ้ยตื่น ปุกปุ้ยปุกปุ้ยตื่นสิ ไม่ได้หลับนะเขาแอบงีบไปนิดหน่อยเองหุยเขามีอะไร แอบกินทรายป่ะปุ๊กปุ้ย ทรายนี่มันกินไม่ได้นะมันเป็นทรายอาบน้ำ อู้แค่จิ้มดูนิดหน่อยเองมันก็เป็นเค็มๆนะอู้เหมือนเกลือเลยอ่ะเขากินนิดหน่อยเอง ตัวเองอย่าเล่นดิหยอกแบบนี้นี่ไม่เอา เอ้ย ปุ๊กปุ้ยปุ๊กปุ้ยเดี๋ยวเรามานะเดี๋ยวเราไปสำรวจข้างนอกก่อนนะ เออรีบมาแล้วกันเขารอตัวเองนะเขา ง่วงนอนอาบน้ำแล้วก็จะหลับในอ่างเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ยเอ้ยข้างนอกมันโอ้โห นี่ชั้นอะไรอ่ะ ชั้นอะไรอ่ะ ฉันวางของหน้าทีวีออโต้ไงที่เราอยากดูทีวีอ่ะอุ้ยไหนทีวีไปทางไหนอ่ะ อยากดูทีวีอ่ะ อยากดูทีวีอ่ะไปทางไหนอ่ะไม่อ่ะ ทีวีมันอยู่ข้างบนเนาะทีวีมันอยู่ข้างบนหาทางออกไม่เจอ เต็งเต็ง เต็งอยู่ไหนอ่ะได้ยินเขาไหมอ่ะเต็ง ตัวเองอยู่ไหนอ่ะเขาอยู่ในอ่างอยู่เลยนะ เขายังชิมทรายไม่เสร็จเลย เขาอยากกินทรายอ่ะมันกินไปกินมามันก็อร่อยดีอ่ะเค็มๆน่ะ เฮ้ยเต็ง กลับมาได้แล้วไปนานแล้วนะกลับมาได้แล้วเขาคิดถึง เดี๋ยวก่อนสิเราอยากจะไปดูทีวีอ่ะอยากดูนั่งดูทีวีกับออโต้อะตอมอ่ะ อยากดูทีวีกับออโต้อะตอมเนี่ยหาทางออกไม่เจอเลยอยากไปทางไหนก็ไม่รู้นะตัวเองรอก็แป๊บหนึ่งสิ โอ้ยตัวเองก็นั่งกินนอนกินอยู่ในนั้นแหละนั่งกินในอ่างทรายอาบน้ำนั่นแหละ ไม่ต้องมาเรียกเขาหรอกเขาอยากดูทีวีอ่ะ ทีวีก็ดูไม่ได้เลยไปทางไหนก็ไปไม่ได้อ่ะลงก็สูงเกินก็กลัวความสูงโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่อยากโอ้ยกลัว สูงไปแล้วมันสูงไปอ่ะเขาไม่กล้าลงอ่ะอยากไปหาออโต้อะตอมหน้าทีวีอยากนั่งโซฟาก็ออโต้อะตอมอ่ะออโต้อะตอมนางอะตอมอยากกินชาไข่มุกอ่ะอะตอมอยากกินชาไข่มุกอะตอมอ่ะ ไม่มีใครสนใจเราเลยกลับมากินเมล็ดทานตะวันก็ได้ อ่ะ ไปไหนอ่ะ มาแล้วไปไหนอีกอ่ะมาแล้วมาแล้วไม่ต้องพูดเยอะหรอกอ่ะออกไปข้างนอกมาอาบน้ำแล้วกันเฮ้ย ค่อยสบายตัวหน่อย อาบน้ำเอาตัวเองไม่ออกอาบออกจากอ่างอีกเหรอติดอ่างอะไรนานขนาดเนี้ย เฮ้ยเขาอาบจนเขาเช็ดตัวเสร็จแล้วนะเนี่ยอุ้ยตัวเขาสะอาดเลย วันนี้เขาหล่อไหมอะปุกปุยเฮ้ยตัวเองอะหล่อที่สุดเลยอะเขาชอบหนูปุกปุยตัวอ้วนอ้วนเหมือนแตงเลยอะโอ้ยหล่อมากเขาดูสิเขาอยู่กับตัวเองโอ้ทุ่งหล่อหล่อ โอ้ยมีความสุขที่สุดเลย กินแล้วเขาก็เคลิ้มหลับไปในอ่างอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยขอตัวนอนก่อนได้ไหมอ่ะไม่อยากไปไหนแล้วอ่ะอยากนอนในอ่างอาบน้ำแบบนี้อ้าวตัวเองจะมาอาบน้ำอะไรบ่อยจังเลยมันโดนเขานะ เฮ้ย วันนี้เราขอนอนก่อนนะปุกปุย รีบขึ้นมาล่ะ